แล้ว option อีกอย่างหนึ่งครับของ Chevrolet นะครับก็ ยังอยู่ในระบบของความปลอดภัยอยู่นะครับเมื่อคุณขับขี่รถในช่วงกลางคืนเนี่ยนะครับ หน้าจอนะครับมันก็จะทำลายการขับขี่ของเรานะครับเพราะว่าไฟเนี่ยมันจะส่องมาจาก หน้าจอจากหน้าปัดต่างๆฉะนั้นนะครับ Chevrolet เขามีตัว dimmer นะฮะตัวเนี้ย ลด แสงของหน้าจอครับเนี่ยปุ๊บมันจะลดลงเห็นไหมฮะ ปุ๊บเปิดขึ้นลดลงนะครับ หรือถ้าเกิด ขับขี่ทางไกลนี่ครับสามารถกดปิดได้เลยเพื่อไม่ให้ตรงนี้มันรบกวนสายตานี่ครับ กดตัว dimmer ค้างไว้ มันจะปิดไปครับ เห็นไหมครับ แล้วคุณก็จะขับขี่อย่างปลอดภัยครับ
สนับสนุนโดย เชฟโรเลต เทรลเบลเซอร์ ใจถึงก็ไปถึง
Loud, you get louder every moment. You speak softer. You don't have to try. No, you don't have to try. You don't have to try very hard. You could have it all if you would just let me. You could take it all if you just believe me.
I grow older every second. You're not closer. You don't have to try. You don't have to try.
ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับแต่ว่า
You don't have to
โอ้โห ก็จะมีกุ้งแม่น้ำที่แบบบิ๊กบึ้มออกมาอย่างนี้ นะ แล้วก็ โอ้โห เป็นอะไรนะครับอันนี้หมูแผ่นเค้ก เรียกว่าชามเดียวอิ่มกันแบบ กันไปถึง3 มื้อเลยครับ เอาละผมชิมละ มาถึงข้าวแมวนะครับ ผมว่าข้าวแมวต้องมีมะนาวไหมครับมะนาวบีบนิดนึงนะหรือว่าต้องบีบ
จริงๆมันมียำมะม่วงค่ะพี่
อ๋อนี่ไงผมก็ ไปรู้จักเกินเขา มียำมะม่วง นี่ยำมะม่วงราดลงไปในข้าวแมวนะครับแล้วก็ อันนี้คือปลาทู อันนี้ปลาทูทะเลอันดามันหรือว่าเป็น อ่าวไทยครับ
ปลาทูหัวหินนะคะ
ปลาทู <laughs> หิน ข้าวแมวนี้ผมกินมาตั้งแต่เด็กนะครับผมว่า หลายคนก็คงจะกินข้าวคลุกปลาทู แต่ว่าอันนี้มียำมะม่วงด้วย ก็พิเศษขึ้นมาอีกนิดนึง ซึ่งสามารถ แกล้มกับไข่ยำมะตูม เบคอน ของเขาครบรสจริงครับ
You don't have to try.
อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่นี่เนี่ยเขาจะมี เป็นเอกลักษณ์เลยครับเป็น symbolic ของเขาก็คือว่า ทุกอย่างจะเป็นลายจุดนะครับ ผมว่าเขาน่าจะเคยเลี้ยงดัมเมเชียนมานะครับที่เป็นลายจุดเนี่ยแต่ว่าสงสัยไม่รู้คงหนีออกไปแล้วมั้งฮะก็เลยเป็นเจ้าตัวนี้นี่ก็เป็นลายเหมือนกันครับแล้วข้างบนนี่มีห้องพักด้วยห้องพักก็เป็นลายจุดเหมือนกันทุกอย่างเป็นลายจุดหมด ผมก็ไม่ทราบว่า เจ้าของเนี่ยชอบอะไรที่เป็นจุดๆหรือเปล่าครับ คงจะเป็น ขนมปังยังมีจุดเลยเห็นไหม ดูดิ ใช่มันก็มีลายจุดจริงๆนะครับ ก็ร้านนี้ก็เปิดตั้งแต่ประมาณ5 โมงเช้านะครับ5 โมงเช้าแล้วก็ปิดประมาณสัก3 ทุ่ม ก็อาหารก็จะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นแบบ ผมบอกว่าน่าจะเป็นแบบไทยๆเลยครับเพราะว่ารสชาติเนี่ยผมว่าเป็นไทยแน่นอน ข้าวแมวนะครับมียัง ไข่ยางมะตูม ก็ถ้าเกิดใครชอบ รสชาติอาหารไทยแบบจี๊ดจ๊าดนะครับ <coughs> ผมขอแนะนำครับดีโบ ถนนแนบเคหาสน์มาเลยครับที่นี่ต้อนรับครับ